ไปดูความช่วยเหลือนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายหน่วยงานนี่ก็ระดมกำลังกันลงไปที่ภาคใต้นะครับล่าสุดในส่วนของกองทัพเรือ นะฮะ ก็ได้มีการจัดส่งหน่วยซีลแล้วก็เรือหลวงจักรีจักรีนฤเบศรนะครับพร้อมทั้งเฮลิคอปเตอร์สองลำนะฮะ โฆษกกองทัพเรือนะครับพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะครับ แถลงบอกว่ากองทัพเรือได้จัดกำลังเรือรบขนาดใหญ่อากาศยานชุดปฏิบัติการพิเศษ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยรุนแรง โดยเรือหลวงจักรีนฤเบศรจะออกเดินทางจากฐานทัพเรือสัตหีบภายในวันนี้พร้อมเฮลิคอปเตอร์สองลำแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ทีมครัวสนามอุปกรณ์กู้ภัยสิ่งของบรรเทาทุกข์เสบียงอาหารน้ำดื่ม ซึ่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรนั้นมีขีดความสามารถเป็นฐานบินลอยน้ำในการปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์และก็โดรนและสามารถทำหน้าที่เป็นครัวลอยน้ำที่สามารถผลิตอาหารปรุงสุกได้วันละประมาณสามร้อยชุดนะครับเพื่อสนับสนุนการส่งทางอากาศสู่พื้นที่ประสบภัยแล้วก็มีการเตรียมทีมแพทย์ไปกับเรือด้วยนะครับเพื่อทำเป็นหน้าที่ทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลลอยน้ำนะคือเป็นทั้งครัวลอยน้ำเป็นทั้งฐานปฏิบัติการลอยน้ำเป็นทั้งโรงพยาบาลลอยน้ำ เมื่อมีความจำเป็นนะครับนอกจากนี้ยังได้เตรียมกำลัง เรือหลวงช้างและเรือหลวงอ่างทองเป็นกำลังช่วยเหลือระลอกที่สองหากจำเป็นต้องเพิ่มกำลัง แล้วก็การช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะครับกองทัพเรือถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน จึงได้มีการจัดส่งชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมเรือยางจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือพร้อมกำลังพลรวมทั้งหมดสิบสี่ลำเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่กระแสน้ำรุนแรง โดยทั้งหมดจะเดินทางไปกับเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศภายในวันนี้นะครับ